มึงว่าหน้าเหมือนใคร ฉันรู้แล้วหน้าเหมือนใคร คุณสันติ ไม่สิ หรือเป็นคุณเคน อ๋อ ฉันคือเคน ไม่ ฉันว่าฉันเหมือนสันติ เคน เอ้ย พอผมยาว เฮ้ย นี่มันคุณคณินนี่นะ ไม่ใช่ ไอ้นี่เหมือนทุกคนเลย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวสะบัดนะ นี่มันลู่เจียนี่หว่า อ้าว ลู่เจียมา ไอ้ชิบหาย ลู่เจียนี่นะ สะบัดอย่างนี้ เสี่ยวอยู่เองค่ะ อ่า มาเต็มสงครามส่งด่วน มีใครอีกส่งมา คุณคิดว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณมีเงินเท่าไหร่ มันต้องอย่างนี้สิได้ทุกบาท เฮ้ย นี่มันคุณคณินนี่นาอ้า